สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเราวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดรถถังรุ่นใหม่จากปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ ที สามสิบ รถถังสายบู๊สุดล้ำที่หลายคนกำลังจับตามองว่ามันจะเป็น game changer ของสนามรบยุคใหม่หรือไม่ ไปดูกันเลยครับว่ามันเจ๋งแค่ไหน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะครับ ที สามสิบ ถูกออกแบบมาให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยมาก มีความลู่ลมรูปทรงเตี้ยเพื่อลดพื้นที่เป้าหมายให้กับศัตรู โครงสร้างของรถถังทำจากวัสดุผสมเกราะคอมโพสิตเจเนเรชันใหม่ ซึ่งเบากว่าเดิมแต่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเกราะรุ่นเก่าเกือบ สอง เท่านอกจากนี้ยังเสริมด้วยระบบเกราะปฏิกิริยาระเบิดเอรารุ่นล่าสุดที่ช่วยลดแรงเจาะจากกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธหลัก ที สามสิบ มาพร้อมกับปืนใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่ยิงกระสุนแบบ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และ ฮีท ได้ทั้งสองแบบพร้อมระบบอัตโนมัติในการบรรจุกระสุนที่ทำให้ความเร็วในการยิงสูงขึ้นถึง สิบสอง นัดต่อนาทีเรียกได้ว่าทั้งเร็วทั้งแรงและแม่นยำเลยทีเดียว อีกจุดเด่นของ ที สามสิบ ก็คือระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ ที่ใช้ เอ ไอ ช่วยคำนวณระยะความเร็วลมการเคลื่อนไหวของเป้าหมายรวมไปถึงการตรวจจับภัยคุกคามโดยรอบแบบ สามร้อยหกสิบ องศาทำให้พลปืนสามารถยิงเป้าได้แม้เป้าหมายจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เรื่องขุมพลังก็ไม่น้อยหน้าเลยครับ ที สามสิบ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง และวิ่งข้ามพื้นที่ขรุขระได้สบายๆด้วยระบบช่วงล่างแบบ Active ที่ปรับระดับตัวถังอัตโนมัติตามสภาพพื้นที่ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากคือระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวดต่อต้านรถถังก่อนจะเข้าถึงตัวรถ ด้วยระบบเรดาร์และจรวดสกัดแบบ mini missile อัจฉริยะเรียกได้ว่าปลอดภัยขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า และถ้าพูดถึงการใช้งานจริง ที สามสิบ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายขึ้นโดยมีระบบควบคุมผ่านจอสัมผัสภายในที่เหมือนในรถยนต์ยุคใหม่ คนขับสามารถดูสถานะทุกอย่างได้ในหน้าจอเดียว ตั้งแต่ระดับน้ำมันระบบเกราะไปจนถึงกล้องมองกลางคืน สุดท้ายคือจุดขายสำคัญของ ที สามสิบ ความยืดหยุ่นในการใช้งานทั้งการรบแนวหน้าการสนับสนุนทางยุทธวิธีหรือแม้กระทั่งการป้องกันฐานรถถังรุ่นนี้ถูกสร้างมาให้รองรับภารกิจที่หลากหลาย พร้อมติดตั้งโมดูลเสริมได้ตามความต้องการของภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นโดรนสอดแนมหรือระบบสื่อสารระยะไกล โดยรวมแล้ว T สามสิบ คือหนึ่งในรถถังที่ครบเครื่องที่สุดในปี สองพันยี่สิบหก ทั้งด้านเทคโนโลยีการออกแบบและสมรรถนะในการรบใครที่ชอบเทคโนโลยีทางทหารหรือเป็นแฟนสายรถถัง รับรองว่ารุ่นนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ หากเพื่อนๆชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ